อานนท์ อย่าเศร้าไปเลย เราไม่ใช่พุทธะคนแรก ที่มายังโลกนี้ และไม่ใช่คนสุดท้าย ในภายหน้าจะมีพุทธะมาอีกหนึ่งคน เขาจะเที่ยงธรรม เขาจะปราดเปรื่อง เขาจะเป็นตัวอย่างของเพื่อนมนุษย์ เขาจะพูดถึง ความจริงอันสูงสุดที่เราเคยพูดถึงแล้ว เขาจะเผยแผ่ศาสนา ที่จะมีจุดเริ่มต้น เช่นเดียวกับที่มีจุดจบ เขาจะใช้ชีวิตอยู่ในศาสนาจนเป็นที่เคารพบูชา สาวกของเรา มีจำนวนนับพัน แต่สาวกของเขานั้นจะมีไม่สิ้นสุด เขาจะมีชื่อว่าพระศรีอาน วันนี้เรากำลังเดินผิดทางจากที่พุทธะชี้ทางให้ สงครามความรุนแรงและสิ่งที่ไร้มนุษยธรรมกำลังเกิดขึ้นทั่วโลก เป็นข้อพิสูจน์ว่าเราถูกแบ่งด้วยชื่อของประเทศและศาสนา มนุษย์กลายเป็นศัตรูของกันเอง หลายร้อยปีมานี่เราหมกมุ่นกับสงครามเพื่อความพอใจของตัวเองเราไล่คว้าหาสิ่งที่ต้องการน้อยใหญ่ จนทำให้คำสอนและหนทางที่พุทธะชี้นำให้ ค่อยๆหายไป จากชีวิตของเรา ดอกเตอร์อุเปนทรากุมารโมที ใช้เวลาเกือบทั้งชีวิตเผยแผ่คำสอนของพุทธะ เขาพยายามดึงเราให้ออกห่างจากอารมณ์อิจฉาริษยาและเกลียดชังเพื่ออยู่อย่างมีความสุขซีรีส์เรื่องพุทธะ เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามของเขาผ่านมา สองพันห้าร้อย ปีแล้วแต่คำสอนของพุทธะที่ให้ไว้ ยังสามารถนำมาปรับใช้ได้การนำเรื่องราวของพุทธะมาบอกเล่าสู่แก่ทุกคนเป็นความตั้งใจของดร.อุเปนทรากุมารโมที เราหวังว่ามันจะจุดประกายให้ชีวิตของทุกคนบ้างไม่มากก็น้อย
สวัสดีครับทุกท่าน ผมโชคดีมากที่ได้เกิดในประเทศนี้ ประเทศที่คำสอนของพุทธะได้เริ่มต้นและเผยแผ่ไปทั่วโลก วันนี้ภาษาแห่งความรู้และความรักชนะอีกครั้ง นายกรัฐมนตรีของอินเดีย ผู้ดูแลเขตเลือกตั้งที่ใหญ่ที่สุดในโลก กล่าวเอาไว้ในวันประกาศอิสรภาพ ว่าเรานั้นต้องการพุทธะ ไม่ใช่สงคราม
ไม่ใช้ความรุนแรงคือการเปลี่ยนแปลง ความรุนแรงไม่อาจหยุดความรุนแรงได้หรอก ความรุนแรงนั้นหยุดได้ด้วยความรัก นี่คือกฎของธรรมชาติที่เปลี่ยนไม่ได้ มนุษย์ทุกคนนั้นล้วนกลัวความตาย หากพวกเราเห็นความรู้สึกนี้ในใจของทุกคน เราจะหยุดความรุนแรงไปได้โดยปริยายในที่สุด
พุทธะแสดงเส้นทางใหม่ เส้นทางสู่ความสงบ เส้นทางสู่ความรัก ท่านบอกว่าเราสามารถเอาชนะใจคนได้ด้วยความรัก เจ้าเมืองในยุคของท่าน ต้องการจะเป็นจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่ ต้องการครองโลก ท่านบอกกับเขาว่าจงขยายอาณาจักรของตนด้วยความรักและการเอาชนะใจคน
วิถีชีวิตของท่านจะทำให้เราล่วงรู้วิถีทางการเมืองและการปกครองได้ยังไง
ด้วยการไม่ปกครองเมือง
ช่วยอธิบายด้วยเถิด
ขั้นแรกคือท่านจะต้องเอาชนะอารมณ์ต่างๆ อารมณ์ของการเป็นผู้ปกครองเมือง จากนั้นให้ปลุกมิตรภาพขึ้นมา ปลุกความเป็นพ่อลูก ความเป็นพี่น้องขึ้นในหัวใจเพราะกรรมของท่าน ท่านถึงได้เป็นกษัตริย์ ที่ท่านเป็นกษัตริย์นั้น ก็เพื่อเช็ดน้ำตาของชาวประชาทั้งปวง ในการขจัดความทุกข์เหล่านั้น ท่านจะต้องทำเหมือนเดิมที่บ้านทุกวัน ในฐานะพ่อ แล้วทำไมต้องพัฒนาความรู้สึกใดๆตอนเป็นเจ้าเมืองด้วยเล่า เพราะท่านคิดว่าตัวท่านเองนั้นแปลกแยกจากชาวประชา เพราะงั้นท่านถึงได้ถามว่าการเป็นเจ้าเมืองต้องทำยังไง แต่ว่าท่านนั้นจะไม่ถามคำถามแบบนี้ตอนที่ท่านเป็นพ่อ ว่าท่านจะเป็นพ่อยังไง เพราะว่า ความรู้สึกของท่านคือเครือญาติ เพราะงั้นจงขยายความรู้สึกนี้ว่าทุกคนคือคนของท่าน ความทุกข์ของทุกคน คือความทุกข์ของท่าน ท่านได้รับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่มากมายนัก นั่นคือการทำให้ทุกคนมีความสุข จงอย่าปล่อยให้เสียเปล่า ทุกคนทรมาน จากความเจ็บป่วยทางกายและความทุกข์ แต่ว่าท่านนั้น ให้ความยุติธรรมกับทุกคนได้ และก็ทำให้ พวกเขามีความสุขได้
พุทธะได้กล่าวว่าคนป่าเถื่อนอย่างองคุลีมานยังสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ ถ้าหากว่าเขาอยากเปลี่ยน
ข้ามาไกลเหลือเกิน ข้าฆ่าคนตั้งมากมาย ข้าคงไม่สามารถหยุดได้แล้ว
ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้หรอก ช้ายังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย สติของเจ้ารับรู้ ถึงบาปที่เจ้าก่อไว้ นั่นแปลว่า เจ้ารู้จัก แยกแยะดีชั่วด้วยจิตสำนึกของเจ้าได้ องคุลิมาน ต่อไปเจ้าต้องทำแต่ความดีแล้วชีวิตใหม่ของเจ้านั้น จะเริ่มต้นขึ้น แต่เจ้าจะต้องเป็นคนเริ่มชีวิตใหม่ด้วยตัวเอง
เออเออ มันเป็นไปได้เหรอ
เป็นไปได้แน่นอน เจ้ามีสติปัญญาที่เหนือคนอื่น เจ้าจะไปได้ไกลบนหนทางสู่นิพพาน
อ๋อ อ๋อ